สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้ก็มานาคือเก่านะครับ มาเบิ่งนะครับเฮาได้เฮ็ดหยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับมื้อนี้ก็มานาคือเก่านะครับเนี่ยเดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับว่าเฮ็ดหยังนะครับ มาครับมื้อนี้เฮาหลังจากที่เฮาไปยามเบ็ดกันมาได้นะครับเฮาก็ได้มาปิ้งนะครับได้กบนะครับนี่โอ้ยมานอยู่เด้อนะครับ ปิ้งกบนะครับเนี่ย ปิ้งอยู่ทงอยู่ท่านี่แหละครับเนาะบรรยากาศนะครับนี่ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานี่แหละครับเนาะ ฝนตกกะ น้ำเข้าก็มีน้ำมาอัดคันแท่หน้านะครับคันแท่หน้าขาดนะครับ มาถึงตอนเที่ยงก็หิวข้าวแล้วครับบาดนี้พากันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินต่อครับบาดนี้หาแนวอยู่แนวกินปิ้งกบนะครับ เนี่ย กำลังปิ้งอยู่นี่ครับ นี่ปิ้งกบบรรยากาศได้นะครับ ท้องไร่ท้องนาเฮานี่แหละครับเนาะ เฮ้ยแบบนี้มันก็สุดยอดละ อันเฮาปิ้งกบกับเมนูได้เนี่ยก็ไอ้
ว่าที่ตำบักทั่วครับว่าที่ตำบักแตงหัวนะ
ตำบักแตง
ครับผม
โอ้ได้การเลยได้การเลยตำบักแตงกับปิ้งกบเข้ากันแท้ๆแล้วครับ อยู่ทงอยู่ทานี่ได้การแท้ๆนะครับ
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิ้งกบก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้ โอ้ยได้การเลยวะ อืมปิ้งกบครับนี่มึงดู ฟดบ๊อบบ๊อบบ๊อบอยู่นี่ อุ้ยได้การเลยสุดยอด สุดยอดแท้ๆแบบนี้นะครับ ปีนครับปีนพลิกพลิก นาน ได้การระบาดในทางนี้ ได้การแน่นอนแบบนี้ ปีนอีกทางไม่มึงดูกำลังกำลังเหลืองแล้วกำลังฟดแล้ว
กำลังเหลือง ลงช่องคนคิด้อะไร
โอ ยเบิ่งดูครับเบิ่งดูปิ้งกบนะครับ นี่แหละครับหาอยู่หากินนะครับหาได้มาเฮากับปิ้งนะครับอยู่ทงอยู่ทาปิ้งคือเก่า มื้อนี้เมนูปิ้งนะครับว่าสิต้มนะครับว่าสิต้มสดน้ำใส่ผักกะแยงดีๆก็ ลืมหม้อครับมื้อนี้ ลืมหม้อกับปิ้งซะแล้ว ปิ้งก็แซ่บคือเก่าล่ะปิ้งกับตำบักแตง ไอ้หอมแล้วหอมแล้ว อุ้ยหอมห่วยๆแล้ว ได้การแท้ๆแบบนี้นะครับ ผู้ใดว่าท่านกินข้าวเที่ยงก็มาเด้อครับเด้อปิ้งกบตำบักแตง น่าชีแซ่บๆแล้วแบบนี้ อุ้ยสุดยอด เริ่มเหลืองแล้วครับไฟอ่อนๆนะครับปิ้งใจเย็นๆไฟอ่อนๆนะครับ เห็นบ่ครับกำลังฟดบ๊อบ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 อยู่นะ ใส่เทียงครับปิ้งใส่เทียงนี่แหละ ปิ้งกบ แซ่บๆแน่นอนแบบนี้นะครับบ่พลาดดอกผมว่า ใบสีใบพร้อมแล้วมันหิวข้าวพอแห้งแล้วนะ เอาเทอุ้
อุ้ย
ยตำบักแตง
ตำบักแตงครับตำบักแตง
โอ้ยขวดออกเนี้ย
ลืมซ่อนไหมพ่อน่ะ
ตำบักแตง ขวดออกมาไอ้ขวดออกมาเออของแท้ของแท้
อืมบรรยากาศตัวกินอยู่ทงอยู่ทามา
รายการนะครับอยู่ทงอยู่ทา ว่ามีจานนะครับลืมจานใส่ถุงเลยถุงพลาสติกเลยนะครับจัดไปครับตำบักแตง โอ้เคยออกมาไอ้เคยเลยเลยเคยเลย
ถูกแล้วดิ ถูกแล้วนี่ครับเตรียมกินเนาะ
สุกแล้วอันบ่เฮ้ยเอาเอาออกมาเฮากบเฮาใส่เบ็ดกับมันฮักมันแน่เนาะเจ้าเนาะ
ครับ โอ้ย หากินนี่บ่ได้พลาดจักอย่าง
มันนี่ดีว่ะ เป็นแต่ให้ขึ้นรถน้ำอยู่
ยายจอยบ่
ยายจ้อยเลยเป็นแต่ขึ้นรถน้ำอยู่ มันนี่ดีว่ะ โอ้ในการนะครับนี่ ปิ้งกบนะครับเอ้ย มึงดูในการ
อืมมัน
มึงดู จะกินบ่ ปิ้งกบนะครับ